เย้ โอ้โห ซับซับซับ อือหือ อ่า โอ้โห มา โดนสับดู โอ้โหดูนะครับเป็นเป็นดิ้น นี่บ่งบอกว่าอาการปลาเนี่ย ตอนนี้ดุมากนะท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่ลำพันนะครับ เราจะมาตามล่าหาชะโดยักษ์ ไดโนเสาร์ในตำนานนะครับที่นี่เนี่ยของใหญ่ มีให้เล่นนะครับแต่ว่าเราจะเอาตัวได้หรือเปล่า นี่ก็ คือสิ่งสำคัญเลย เพราะปลาใหญ่นะครับผมบอกเลยว่าที่เนี่ย ปลาใหญ่แล้วก็ประสบการณ์สูง ตื่นง่ายนะ เดี๋ยวเราจะมาตามล่ากันจะได้ตัวให้ชมหรือเปล่านะครับ อากาศหนาวๆแดดแจ่มแต่เช้าลมแรงแต่เช้าเลย ไปตามชมกันครับจะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหน ลุย ซับซับ ซับซับซับ โดนแล้วท่านผู้ชมโอ้ยใหญ่ครับตัวนี้จิบขึ้นมาเรื่อยๆเลย อือ ย้ำอีกที โหตามมากัดนะครับ ตามมายังไกล โอ้ย ดูมันดึงเรือไปแล้ว อือ ดึงเรือเราไปแล้วท่านผู้ชม ตามมาอย่างไกลเลยนะครับ อุ้ย ดึงเรือเราไปเลย อือหือ มานี่ ขึ้นมานี่ซะดีๆ อือหือ จิบเรื่อยๆเลย จิบเรื่อยๆเช้าๆอย่างนี้ โอ้โหเบรกไหล แรงมากนะครับปลาจิบ ชะโดลูกหมู เหลือหมุนหนึ่งรอบ ยังไม่ยอมไม่ง่ายนะครับไซส์นี้ เหลือหมุนเลย รู้จักไหมเพนซิลชะโดจัมโบ้เนี่ย แรงจัด ต้อง โอ้โห ยักยัก ยักเลยท่านผู้ชม ใหญ่ๆเลยตัวนี้ สุดจัด มานี่ มานี่ซะดีๆ ต้องเล่นให้หมดก่อนนะ ปลาใหญ่นะครับ แรงเยอะ ปลาจิบเนี่ย ดูไปสิ ดูมันไป ไม่ยอมง่ายๆนะปลาจิบเนี่ย หมดหรือยังไอ้หนู หมดหรือยัง โอ้โห มาแล้วท่านผู้ชม ใส่สิบไหม โอ้โหสิบบวกอีกแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้ สะใจมาก สิบเท่าไหร่ตัวนี้นะครับ มาดูกัน โอ้ นี่เลย รอกที่ใช้ จี แม็ก Chiron รอบเจ็ดเคาะเพนซิลผิวน้ำนะครับ เก็บสายได้เร็วตีไวตีไกลตีลื่น สายเนี่ยเป็นสาย พี อี เป็นโทมาน่านะครับ Super พี อี พี อี เอ็กซ์ แปด พี อี สาม นะ ปลาไซส์นี้น้ำโล่งๆโอ้เอาอยู่ แล้วก็สายฟูโรเนี่ยเป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก นะครับ หกสิบปอนด์เดี๋ยวมาดูเหยื่อ ท่านผู้ชมมาดูไซส์กัน โอ้โหสิบเท่าไหร่นะครับตัวนี้สิบกว่าแน่นอน สิบกว่าแน่นอน อึ๊บโอ้โห สุดยอดท่านผู้ชม ดูนะครับ กัดเหยื่อตัวนี้เลยเพนซิลชโดจัมโบ้ เป็นงานไม้ปั๊มฟอย ลวดหนาหนึ่งมิลเส้นเดียวตลอดตัวนะครับ สิบเอ็ดเซนนะ เพนซิลชโดจัมโบ้หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเบ็ดเดิมๆนะครับแกะกล่องตีได้เลยท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอด ตัวตัวนี้มีเสียงนะครับ ตัวนี้มีเสียงแต่ว่า คือเสียงจะดังไม่มาก เหมาะสำหรับปลาใหญ่ยักษ์ด้วยนะครับ ปลาเล็กๆเนี่ยมันกัดอยู่แล้วนะแต่ว่าปลาใหญ่เนี่ย ถ้าลูกปืนดังเกินไปตีตกปุ๊บตื่นนะครับเนี่ยใส่อย่างเงี้ยท่านผู้ชม เราต้อง นี่เลยแกะกล่องดีได้เลยตีได้เลยเพนซิลชโดจัมโบ้ โอ้ ตัวนี้น่าจะสิบกว่าแต่ gripper เราพังนะครับ ชั่งไม่ได้ น่าจะมีประมาณสิบเอ็ด สิบสองโลนะ เย้ โอ้โห ดูหางนะครับ ยกไม่ไหวดู เมื่อยเลยนะดู โอ้โหดูหัวนะ สุดจัดโอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไปท่านผู้ชมถ่ายรูปก่อน อือหือแต่ ปลานิลไซส์โลกว่า โอ้โหดูนะครับเป็นเป็นดิ้นดิ้น เนี่ยบ่งบอกว่าอาการปลาเนี่ย ตอนนี้ดุมากนะท่านผู้ชม ชะโดเริ่มดุนะครับ เนี่ยนะเป็นๆเลยนะครับกัดขาดครึ่งเลยท่านผู้ชม โอ้โห น้องนินไซโลกว่าดูนะ เดี๋ยวเราไปตามล่าหา ต้นตอกัน ตัวไหนที่ ทำได้ขนาดนี้ ไป เดี๋ยวรู้ โดดสับดูดเลยดูดดูดดูด มานี่เลย ดูดเบาๆดูไซส์หน่อย โอ้ไซส์รับแขก ไซส์รับแขกท่านผู้ชม ไซส์กำลังห้าว เพนซิลชโดจัมโบ้ รู้จักไหมเล็กใหญ่โดนหมด เล็กใหญ่ดูดโดนหมด มานี่ มานี่ซะดีๆ ไซส์เปียวเปียวเลย ไซส์กำลังห้าว เพนหลุดพอดี เพนซิลชะโดจัมโบ้ จิบอย่างนี้ไม่รอด ดูดตุ๊บเรียบร้อยนะครับ นี่เลย งานไม้ปั๊มฟอยล์ ลวดหนาหนึ่งมิลเส้นเดียวตลอดตัว นะ ตัวเบ็ด คมแข็งนะครับ เบ็ดหนึ่งทับศูนย์ แกะกล่องตีได้เลยไม่ต้องมาเปลี่ยนนะครับสปีดลิง แข็งทนทานนะครับดูตัวเหยื่อนะความแข็งแรง สุดยอดเพนซิลชโดจัมโบ้ รอกจีแม็กชีลอนนะครับ เคาะผิวน้ำ ไซส์ไม่ใหญ่ตัวนี้ไซส์รับแขก คุณผู้ชม ไซส์กำลังห้าว ไซส์กำลังกัดลูกปลาดุๆนะครับ สองโล โอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไป มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม ถ่ายรูปครับ โอ้โห มา โดนผู ตัดไม่โดนนะผู้ชม โหไล่มาขนาดนี้ โอ้โห กัดเป็นสิบทีไม่โดนอีก อือหือ โอ้โห ไม่โดนอีก คว้าเลยไม่โดน จิบเบาๆเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ พอได้สนุกนะครับเวลาตกปลาของผมวันนี้ก็ ช่วงเช้าเนี่ยก็แค่ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ แล้วก็ลมมาอากาศร้อน ทั้งวันเราก็นอนพักนะครับแล้วก็มาตีตอนเย็นเนี่ย ฤดูหนาวดูนะครับลมเป็นริ้วอย่างเงี้ย ทั้งวัน ช่วงเวลาที่ปลาจะกัดดีๆเนี่ย ก็ลมอีกนะก็พอได้สนุกวันนี้เราก็ได้โทฟี่ให้ชมอีกแล้วไซส์สิบนะ ฝากผลงานไว้ด้วย เพนซิลชะโดจัมโบ้ เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าครับทริปนี้ก็เราจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วย ไว้พบกันใหม่บ๊ายบาย